นะครับ มีความแตกต่างนะครับ เมื่อก่อนนี่ครับ 12 ออนนะครับ ตอนนี้เหลือ 10 ออนนะครับ 12 บาท กำไรเยอะ แก้วเล็กกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ 14 บาท 12 ออน นี่ขนาด 16 18 18 บาท 16 ออน 24 นะครับ 24 บาท 22 ออน นะครับ ต้องสังเกตนะครับ ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลง